เอาโตแก้มแดงแดง
เลย
สบายดี สบายดีมีนา เอ้า เจ้าอยู่แม่ฮ่องสอนเจ้ามาทำอะไรที่ลาวเอ้า
คนละคน
อ๋อเหรอ อันนี้มีนา 3 4 เอี่ยว
3 4 เอี่ยว
อันนั้นอีกคนมีนา 656 อันนั้นสูง อันนี้ต่ำ
มีนาคน
แซ่บไม่แซ่บก็ไม่รู้อะ แต่ว่ามีคนไปแอบนอนตอนที่เขาหาปลากันอะ
แน่นอนไปบ้าน สุดยอด
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ตูบน้อยอ้ายโต้ยทุกคนเนาะ ตูบน้อยคอยฮักอ้ายโต้ยฮัก
ชื่อมันหลายแท้
ตีนไก่หวา บ่ได้หลาย บ่ได้กินตำบักโดนละทุกคนเอ้ย
อ๋อ สินแก้วอีก
แม่น
ได้เพิ่มอีก
เอามากินตำเส้นเดียว มีนาไปตลาดมาทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดตำ
ล้างมือล้างตีน
เนี่ย
มื้อนี้สิมาเฮ็ดตำเนาะ
ล้างตีนนอนเลย
พอดีพี่อันแน่มาละ
บ่งามนะ
พอดีพี่อันแน่มา
โอ้ย ปกติก็บ่ได้สะอาดปานนี้
มาแต่ตีมองมา ปกติกะซอกมืออาบน้ำเทื่อหนึ่ง ยังเป็นในสิล้างตีนอะไรวะ
อยากล้างแล้ววะเนาะ
โดยดีได้อยู่ในบ้านนางน้ำไล่
มีเส้นอยู่บ่ อ๋อ มีแต่เส้นเฟอร์ว่ะ
คันอยู่
เส้นเฟอร์ก็ได้
บ่มีน้ำให้ว่าเลย
ผู้อยากไล่เสียงอันนี้แฮงทุกคนเอ้ย อยู่พี้ยังบ่แฮงเท่าอยู่ในบ้านเนาะ อยู่ในบ้านเสียงอะจักจั่นแฮงแท้แฮงว่ะ
มันบ่มีต้นไม้หลาย
เนาะ ที่ว่าเราว่ามันอยู่นำต้นกกงิ้วอะนะ สิมาเกี่ยมเครื่องท่าทุกคน เอื้อยอู้ห้ากะอัน เอื้อยอู้ห้ากะอันนั้นเข้าเนาะ เออ เพิ่นเก็บผักบงเลยเด้อ มาทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งเก็บผักก่อนมึงเด้อ
ผักบงเตาก่อนแซ่บ
เริ่มเลย
มา เก็บผักก่อนทุกคน มันบ่ได้กินน้ำเนาะ มันกระแดงหมดเนาะ เพราะว่าน้ำของมันจันเริ่มแห้งแล้วทุกคน น้ำสร้างก็แห้ง น้ำสร้างตัวแห้งแห้งไปโดนพุ่นเนาะ มันแห้งแต่ปะกันโดน ไข่ แต่ว่าน้ำสร้างอยู่เฮือนยังใช้ได้ปกติอยู่เลยทุกคน ยังมีน้ำไหลอยู่เลยเนาะ
ต่ำเด้ อันนี้มันสูง
ใช่ปะ ที่เพิ่นยังใช้ได้ปกติอยู่ ใช้ซ่องเฮือนได้ ของแม่คูณกับแม่จำปี ว่าสิเฮ็ดแทงอยู่ทุกคน แต่ว่าพร้อมสักกะก่อยังไว้อยู่ ก็เฮ็ดแทงไว้แต่ปีกายพุ่นน่ะ แต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ เพราะว่าเฮาค่าใช้จ่ายหลาย โอ้ เพิ่นบ่งามอยู่เด้ทุกคน เก็บผักบุ้งเนาะบ่ ผักบุ้งตัวเต้าอะนะ
ก็ได้
บุ้งเลี้ยงเต้าอันนั้นเนาะ เขาอยู่ให้มันมีน้ำตลอดเดี๋ยวตอนนี้มันบ่ค่อยงามปานใด
ค่อยรีบเอาก็ได้ตอนนี้ รีบมาแต่กลางนี่
รีบมาติดยอดมันเนาะ มันเป็นยอดอ่อนมาแล้ว
เป็นเพราะเรามาเว้านะบ่ได้
โอ้ ทำไมมันเป็นแบบนี้
เราก็ว่า
นี่อันนี้ออกดอกมาละ ถ้าได้กินน้ำนี่งามทุกคน ปลูกอีหยังนาแหลนี่ก็บ่งามเนาะ มันขาดน้ำขาดไหนเลย ทางก็ได้ ขาดน้ำขาดไม้หมดเลย มื้อนี้ต้นตาลมาซอยเวียกไอ้ตัวเด้ทุกคน แต่ว่าแดดแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
แค่นั้นมาเช้านี้ขึ้นแต่เห็นประสดคนปูดถึงอยู่เช้าแล้ววะ
อืม เอาที่
มื้อนี้ต้นตาลบ่ พากันไปกรีดยางมาแล้วก็ มาเฮ็ดเวียกซอยไอ้ตัวนิดนึง เพราะว่าอีก2-3มื้อเนาะไอ้ตัวสิออกเดินทางเนาะ
อืม
พาไปเก็บผักบุ้ง
ไอ้โต้ยมันก็จะไปมันก็บ่ได้ไปบ่ไอ้โต้ย
แม่นหวะ
อืม
ปะ มาหานี่
ผักกันจองไงบ่ใส่ผักกันจองบ่
ผักกระจกใส่
อารมณ์เรื่อง
ผักกระจกข้างนอกหรอ
เปลี่ยนเรื่องใหม่เลยแบบแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์เลย
อ๋อจ้า
ป้าผักบุ้งไว้ไล่แท้
ผักกระโตด
อืมบ่มีผักบง
มันน้อยนะ
เอาอยู่ผักบุ้งเต้านะ
แล้วเดี๋ยวไปเอาให้อยู่
ผักบุ้ง ผักบุ้งเต้า
อืม
มาแก้บโต้ไหม
นะแม่
เฮ็ดอยาก
เอาโตแก้มแดงแดง
เฮ็ดส้มตำเนาะ
เลย
เจ้า สบายดี
เออเบิ่งในคลองมันเป็นดี
เรียนแน่
สบายดีมีนาเอ้าเจ้าอยู่แม่ฮ่องสอนเจ้ามาทำอะไรที่ลาวเอ้า
คนละคน
อ๋อเหรอ
เออ
อันนี้มีนา 3 4 เอี่ยว
อันนี้
สามสี่
อันนั้นอีกคนมีนา656
มา
อันนั้นสูงอันนี้ต่ำ
กีตามีหน้าคนของใจบ่แม่นเหรอ
น่ารักใจ
ว่าเดี๋ยวแฟนเขา เขาว่า
ใครมาเกี่ยวเด้อคลิปนี้ใครมาเกี่ยวเด้อใครมาฮู้
มีนาส่วนใหญ่แล้วจะมีเจ้าของแล้วเขาย่านอยู่
เดี๋ยวเก็บผักกัน
เอ้ย
อ่ะเจ้าก็ต้องส่ง
คนนี้น้อยนี่ โอ
อันโต้บ่นุ่งช่อง
มึงต้องส่งอีก
เออ พาแต่อยากล่มนะอยากล่มผู้นั้นผู้นี้นะ
ทุกคนเบิ่งมะม่วงนะ เนี่ย เนาะสะอ่อนเนาะ
อืม งาม
เออบักง่ายมากครับพี่ ผู้ผักคันจองกับบักงาม
เอาแบบใส่ไหมผักกันจอง
คือประเภทตัวเต้านะมันม้วนที่ดินอยู่ว่ะ โอ้ผักงามนี่นะ
เออ เอาไหมเอาตัวการอ่อนๆบ่มี
ก็ตัวเต้าสิจามันกัดมือ เอามีเดี๋ยวตัวเต้านะ
บ่มีแต่มันบ่กัดดอกมันรีขี้ตมพุ่นน่ะ
ไม่มา
อืม
เบิ่งดีๆกันเด้องับมือสิซะ ได้ยินโบราณเขาจะเว้าเด้อยู่นี่เด้บอกโอ
โอเค้
เพิ่นว่ามันบ่อยู่นะเด้
เออ
อยู่นี่ก่อ
โอ้ลูกมัน
ตายเอาหัวมันก็คิดได้เลยว่ะอาจจะเต้าเป็นจังซี่ว่ะมันบ่ต้องบ่ติงว่ะ
หอย
ตายเลยติโพดโอ้นี่หัวมุดเขาก็ดองอะเด้ เก็บมาทุกคนเต้าแต่ไอ้อันนี้มาแต่ทำอีดทุกคนเนาะเอามาแต่โดนพุ่นน่ะ
นั่นน่ะ
ก็ไอ้อัน เขาจะเอาไปค่ายละไอ้เขาจะเอาไปค่ายละไอ้แน่อีต้นไอ้แน่ซื้อมา
ซื้อไว้ว่าโอ้
ทำอิดอันพี่อันแน่ว่าสิเอาไปปล่อยอยู่อันนั้นทุกคนปล่อยอยู่น้ำสาร
เสร็จโจรปล่อยลำสา
แต่ว่ายานสิบ่รอด เข้าใจก็เลยข้อไว้เนาะ เขาเอาไม้ปล่อยนี่ เพื่อนมันบ่กัดมือแท้วะ
หึ
มันบ่กัดมือแท้วะ
กัดก่อกัดมือขาดเลยก่อ
นี่ อันนี้ก็ได้
ปอจะดึงออกมาเลย
เต่า ค่อยว่ามันบ่ขึ้นมาสิเต้เขาบ่กล้าเก็บนะ
โอ้ยบ่เป็นแต่ตักเต้านะ คันบ่แม่นหัวมาแล้วบ่เป็นเด้อ
ทำไมแม่นมาดิ
เป็นเด้อ
อยากไปเก็บ เก็บพนันบ่
นายสิเก็บมา
มามา คนเก็บผักให้แม่ให้แม่ตอนเก็บซอยก่อนนายยันตัวเต้าเงียบมือนะ
โอ้สิเป็นเด้อ
ไปไปมาเลยกัน
นอนคืนนึงวะ
ยังว่าทุกคน
สองคืน
วันที่ไปเที่ยวทะเล
ลองเต้าสวยเหรอ
นอนแต่มือนี่ตี้
ต้นตาลไม่ได้ไปใช่ไหม มีแต่กลุ่มสาวๆนะ แล้วคุณแม่
เพราะว่ามืออื่นนี่แม่เราเขาคิดอย่างเลยอีพ่อเราคิดอย่างเลย มือฮือ เฮ้ย
เที่ยวไทเกอร์
อีพ่อเราคิดอย่าง
ไทเกอร์ไทเกอร์
อ๋อไทเกอร์นะ แล้วสปอนเซอร์อย่างนี้ไม่มารับมาส่งเขาให้ตังค์มาอย่างเดียวใช่ไหมต้องไปหาเช่ารถอะไรอีกป่ะ
ไม่หยัง
สปอนเซอร์ตุ๊กตาเนี่ย
เออ เดี๋ยวถามมีนามีนาก็ไป
หึ
เขามีรถมารับส่งไหมหรือว่าจะให้เราไปหาเช่าหรือว่าอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าขี่รถไปกรุงเทพเนาะ
อ้าวที่เขาถ่ายคลิปอยู่เหรอ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งเด้อทุกคนเด้อพี่แน่พี่แน่เว่าขวัญเด้อ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ เออ ไม่ห่วงน้องๆไม่มีอะไรแค่ถามเฉยๆ
น่ะ
ถ่ายคลิปเนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่ไงเราไม่ได้ไปวุ่นวายหรอกแหมเด็กเขาก็โตแล้วใช่ไหม
นั่น
ว่าแต่ภาษาคนใหญ่ยังโดนหลอกเลยแล้วเด็กเนี่ย ไม่น่าเป็นห่วง พูดเล่นกันนะครับถ่ายคลิปอยู่
พูดจริงอยู่ครับพี่แน่พูดจริง พี่แน่ไม่เคยพูดเล่นหรอกครับ
ว่า จะคุยสักนิดหนึ่งเรื่องสปอนเซอร์หน่อยแต่ไม่พูดแล้วว่าคุยกับแม่อยู่ คุยกับอูอยู่
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีนะ ไม่ดีจริงนะอย่าหวังสิ่งตอบแทนนะลุงนะให้ก็ให้เลยนะ
อืม
คือพี่อันแน่มันบอก
พี่แน่บ่ได้หวังหยัง
แค่เขามีอนาคตที่ดีก็ปล่อยเขาเถอะ
พี่แน่แค่อยากส่งเสริมคนเฉยๆ
ส่งเสริมคนดีก็ดีไปถ้าไปส่งเสริมคนเลวก็ต้องคิดใหม่อ่ะ
เขาได้ดีพี่แน่ก็ดีใจด้วย
รอกินดีกว่าเดี๋ยวกับข้าวมัน
เอาอันนี้
ก็ดีนะ
เอาบ่ นะ
ฟรีป่ะอยากกินของฟรีทุกวันนี้ ทุกวันนี้กินจะเสียตังค์
ฟรีฟรีฟรี
มาเอาน้ำมาเลยเนาะ
เอาเขียวเอาเขียวเราเหลือง
เอาลองใหม่ๆได้เขียวเลยครับ
ยูฮันก็เลือกเก็บบอกกูนะเขาระวงมาผักหิ้วมา
นั่ง
บุญบานไอ้นี่มันบ่หัดมาเนาะบุญบานสิมองไปเนาะ
เอามา เอามาแก้มา ไม่ได้มาเปิดไม่ชวนพี่ก็ไม่มาถ้าเปิดชวนพี่มาแล้ว
แม่น ไอ้ตัวคือเป็นอันนั้น
เป็นแล้ว เปิดเขาห่วงไข่เครื่อง
อัน
หมู่บ้านอ่ะไม่ให้ไหนอูมันโพสอยู่
ไอ้แน่มาซะบอกคันมืออื่น ก็มีไก่
ยังไม่สบายเลยต้นตาลจะนอนไม่ลุกจากที่นอนเลยไม่สบายกับฟินหลายวันอยู่ ไปงานแต่งช่างขวัญมาแล้วก็นอนยาวเลยเพิ่งจะหายแล้วก็มาเนี่ย
ไม่สบายกายไม่สบายใจ
ไม่สบายใจที่ไม่มีตังค์ ไม่สบายกายที่ว่าไม่สบายเลย
อย่าไปล้างนะทุกคนมันตก สับสับ พูดไล่แฮง
คือกลัวมาแล้วไม่มีตังค์ให้สาวๆแจกที่สาวๆไม่มีก็เลยไม่มาถ้ามีตังค์แจกจะมา
แต่ช่วงนี้มีบ่
บ่มีปานใดให้ได้คนละ5-6 พันก็ได้อยู่
โอ้
กีบ
มันกีบ
บ่เป็นบาทเด้อ
บ่ได้ให้เด็กคือแน่มักช่วยเหลือค่าโรงเรียนคือ
แม่นบอก
ค่าเราค่าเรียน
เหลือแล้วสาวๆนี่นะที่ ปงได้แล้ว
เบิ่งคนโป่งเด้อ อ๋อแต่โย้ยอัน เดือนหน้ามานะ มางานมัดมือพี่
แล้วพี่บัตไปแล้วพี่บอกเองแหละ
ฮะ
พี่บัตไปแล้ว
ยัง
มันแล้ว ถามช่างขวัญดิ ช่างขวัญรู้หมดแหละแล้วใครส่งข่าวให้บอกให้ต่อยด้วยต่อยด้วยรู้ว่าใครอะ
เป็นความลับ
ถ้าไม่พ้นช่างขวัญก็ไม่ต้องพูดหรอกพี่ ช่างขวัญรู้อยู่คนเดียว สำลักเบียร์เลยน่ะ
ที่ปลาหมึกมา หมึกกรอบ กูว่าตะคีทุกคนแต่ว่า
ไปทำอะไรกิน
29,000
ส้มตำ
ตำพี่อันแน่
ตำเส้นแก้ว
ตำเส้นแก้ว
ไก่เซมันก็
ตำเส้นเกี๊ยว ยังบริพากินข้าวสวยบ่
ไม่กินเบียร์ย้อนขากินเบียร์ห้อยขา
ไม่ดีอะพี่ตอนแรกเมื่อวานพี่เจด้าตัวนี้เราก็ปรากฏว่าถ้านั่งไปนี่หน้าทิ่มแน่ๆเลยมันแทบล้มเลยอ่ะ
นั่งได้น้องก็ยังนั่ง
มือบุญทุกคนซื้อปลาหมึกมาอุดร ได้ซื้อปลาหมึกตัวนี้ไป
เนี่ยก็นั่งมันมีไม้ตั้งนี่ก่อน
มันก็จะ
เอียงเอียงนิดนึงเด้อ
ถ้านั่ง
ข้าวมันหัก
หน้าทิ่มเลยไม้กระดกเลยแหละแล้วก็ตะปูแล้วก็แอ่นเรา
น้องยังบ่ได้เอาไม้อะตัวมาตอก
เดี๋ยวมีนาเกียมเครื่องของทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปลวกแล้วก็เกียมตามกัน ตอนนี้รู้สึกเริ่มหิวข้าวละ
กินไม่นาน
มาทุกคน
คือชาวบ้านทั่วไป
ลวกกัน
ถ้าเจอสาวๆสวยๆต่อยก็เป็นคนเจรจา
กินไก่ไล่อยู่เด้
มันจะอายจะกลัวถ้าต่อยเนี่ยหน้าไม่น่ากลัว
เรือเจรจาเลยนะ
ไฟคนแห้ง ลมเย็นเย็นทุกคนเลย
มันต้องถ่ายคน
ไม่มีแห้งขนาดเลย
คนทำเยอะมันก็ไม่ไหวอ่ะต่อยบางที
มาเดี๋ยวต้มนี้ไว้แล้วเดี๋ยวมีนาซีไปตำเครื่องไว้เนาะ พอดีอันนี้แล้วก็พอดีตำเครื่องแล้วเลย
ถ้าจะคลิปไปได้แต่ว่ายัง
เฮ็ดบาดเลย
ว่าไม่ควรทำไงมันผิดคือมันนอกเหนือจากหน้าที่เพราะว่าของที่เนี่ยมัน
เกลือ
เขาบ่ได้บอกเอาไว้ให้นะ
มาถ่ายคลิปที่นาเดารุ่นนะ เมาส์หน่อย
เรียวๆเลยค่ะทุกคน
ไม่เขาคุยเรื่องนี้
เนี่ยบ่เป็น
คุยเรื่องนี้
นี่
ไม่เป็นไรเขาถ่ายไม่เป็นไรเอาตอนตักใส่ถ้วยแล้วก็เข้าปากหน่อยอันนี้มี
ถ่ายตอน
มีนาสาวสีเขียว
ถ่ายตอนตับ
ตอนต่ำก็ได้
ถ่ายตอนกินอ่ะ
แล้วคนเราเป็น
หน้าเพจเลยเนาะ
เผ็ดอยู่บ่เนี่ย เผ็ดอยู่บ่คนว่า
บ่ฮู้แล้ว
มีนา
ฮะ เผ็ด
อยากฮู้ความฝันตาลตอนมันสิรวยบ่
ว่า
มันว่า โอ้ โละค่ายาจักรถหนึ่ง สิรวย เพิ่นว่านะ ได้เงินมาแล้วสิไปโละแข้วออกเบิดเลย สิใส่แข้วเพชรเบิด แข้วแท้สิโละถิ่มเบิดเลย แล้วสิใส่แข้วเพชรเอา
อายุเนาะ ซุมื้อยังบ่เว้าสู่เฮาฟังเลยนี่นะ ความฝันนี่นะ กะบ่มีรวยแล้วมัน
เอ้า ไอ้โตยก็จ่มอยู่เนาะ ปานใดสิรวยเด้ ปานใดสิรวยเด้ อยู่ก็ ไอ้โตยว่า
แท้โต
เออ
ค่ายาจักรถหนึ่งบ่ ค่ารถเดียวเฮาเสียนะ
ไป วาง พอละ
ไอ้โตย
เบิ่งสีหน้า
ทำนี่คือบ่ตักหลายๆ บ่เดียวแล้วก็แล้ว
เนาะ
เออ
ย่านกองเห็นเดลี่กองหนึ่ง
เอ้า ก็เจ้าบ่มีคนมาส่งติ
มีมักอึเนาะ
เออ ย่านอยู่เด้
บ่มีมักอึเนาะ
จักโมงกันเจ้าเพิ่นก็ออกไปดอง
น้ำตาลอยู่ น้ำตาลอยู่ใช่ป่ะ
ข้อยกิ๊กก็ไปวะ
ไปหมด
ไปเอ้ย
เซ็ตบัดนี้ไปยอกเกลือเราบ่ซั่น
โอ้ น้ำตาลอยู่ใส่
พ่อกิ๊กหรือว่ากุ๊กกิ๊ก
พ่อ
เพิ่นน้ำตาล
อยู่ลุ่ม สิลงไปเอาให้
แล้วตัวนี้ไป
ตาลก็ได้
เขานี่นะ
เขากลับเมื่อใดอะ พ่อเขาก็พูดอยู่ พูดอยู่ว่า
สะเทือนหมดเลย
ทำอะไรก่อน
ตังมา
เปิดแนะนำที่เนื้อมันมีเนื้อผัก จุกินจุกินเนื้อจุจุ
จุได้หนึ่งคน
กินบ่ เจ้าก็บอกกินน่ะ กินนี่
กินนี่ พูดจุเสื้อดำมันกินอยู่ว่าจุเลย
ซอยจุบ่ะ
บ่มีซี้นงามติยามนี้
ยามแลงมันซี้นบ่สดก็ แม่น อยู่ลงตาล
มันได้อยู่แหละ ถ้าเกิดเขามันไม่วันไม่ตอ
เออ ไปเบิ่งหม่องบางเทื่อตอนแลงตอนยามใกล้เขาฆ่าตอนแลง
ถ้ามันเจ้าค่ายสิ เข้าไปตลาดกินยังบ่ทันเห็นเจ้าค่ายก่อน
มา เออ น่าจะตอนแลงเขา
ยังบ่ทันมา
ต้นข้าวก็คือจะสิตายนี่แหละ
หดน้ำไม่ไหล มันแรงผู้ใดตัวนี้
ประมาณนี้ เปิดลองดูไปจุ แล้วก็แบบจะทำเมนูอื่น แล้วแต่เขาก็ซื้อเนื้อ
บ่ใส่เส้นเลยเนาะ เนาะ
หืม
ใส่แต่เส้นเกี๊ยวแล้วพอ
แต่ถ้าที่ร้านอ่ะ มันก็ได้แค่
สุกกะติมีนะ
แม่น เดี๋ยวสิเอาลวกแล้วก็เดี๋ยวเริ่มตำเลย
มักนาวใส่ขึ้น
ไปใส่
ร้านที่ว่า ถ้าเกิดมันมีเพลงก็ถ่ายยากอยู่ ถ้ามันไปเที่ยวมัน
เพิ่นเอามีทางล่างเพิ่นมาให้เขาได้ เครื่องหน่อย
น้อยว่ะ
อันเดียว เดี๋ยวจังปรุงมันก็ได้ มันได้ตักไปหนัวใส่ไอ้ตุ้ยตาใหญ่ขึ้นเลย
<coughs>
โอ้ โอ้ ต้นนาทีว่ากันเย็นนะพ่อเนาะ นอนอยู่เฮือนยังฮ้อนฮ้อนเลย กูกล้าแล้วว่าบ่กินข้าวอีกละ กล้าบ่สบายอยู่
ฮะ
มะนาวนี่แล้วบ่มีน้ำเนาะ คือมะนาวอีตัวอีแม่ซื้อไปเลย ใส่เลยบ่เปลือกมัน
บ่ คิว
เป็นไง ก้มวะ
อยากเข้าแล้วไปตัว
รู้สึกเจ็บท้องว่ะ ไปกินหยังมาวะ
มันกินน้ำอ้อยใช่ปะ
กินเบียร์
กินเบียร์ใส่สิ
ปั่นป่วนแท้ๆ เบียร์ กินเบียร์แล้วเดินทางนี่ โอ้ ทำบ่เข้ากัน เจ็บท้อง
บ่มีปั๊มแวะ คืออยู่ไทยได้อยู่นี่นะ
แวะป่าแล้วมีปั๊ม
บ่มีปั๊ม มีแต่ป่าเด้
ที่ไทยก็ปั๊มเยอะ เอ้ย แวะพักป่าเยอะอยู่ ขึ้นดอยป่า ขึ้นเขาขึ้นดอย
อันนี้เคยแวะป่า
ต้องประจำนะ ชีวิตที่อยู่กับป่า
เพิ่นก็เคยแวะมานะ ขี่รถนั่น เดี๋ยวอีกจักหน่อย เพิ่นว่าสิอันที่โทรหาแม่คุณมากิน แต่ว่าแม่คุณพักผ่อนทุกคนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ออกไปอัน ไปพู้นไปดองเขาเจ้าอยู่ทางเวียงพู้น คือว่าบ่ได้โทรหา มันตื่นตี้บัดนี้เนาะ
อาจจะ
แต่ว่าไทเกอร์ยังนอนอยู่ น่าจะท่านั่น เพราะว่าอีกจักหน่อยแม่จันก็สิเข้าไปหาอยู่ทางไหนพู้น พากันไปดอง ยามนี้ก็ยังมีคนเฮ็ดดองเนาะ เดือน โอ้ เดือน 4 เดี๋ยวก่อนเนาะ ลืมเนาะ เดือน 3 มันก็จะบ่ค่อยเฮ็ดดอง คือมีชื่อเลยทุกคนเลย เดือนนั้นเดือนนี้บ่ควรเฮ็ดดองเนาะ โอ้ย แซ่บมือ กินข้าวแล้วบ่
รู้สึก
รู้สึกหน่อยหนึ่งว่ะ เอา มื้อเช้านี้ยังบ่ได้กินข้าวหลาย อ่ะ เดี๋ยวตำเครื่องมาไว้ เดี๋ยวไปลวกตัวนั้นต่อทุกคน
อ้าว
ปลาหมึกกับฮอทดอก ไฟบางแฮงเนาะ
เปิดดูตอนที่ว่าเรือออก แล้วก็ตอนที่พี่ไปตีปลา มันเห็นตอนที่ตีปลา มันเห็นตอนที่แบบพ่อตีปลาไหม หรือว่าบินแค่ออกไปอยู่กลางน้ำ
โอ้ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
อยู่ตรงนั้นคือ
ไม่ได้เห็นเยอะหรอก
เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นนะ เขามองลง ลืมถ่ายตอนตีปลาเนาะ
ตีปลาพี่ถ่ายอยู่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาจ่ายตอนดูตอนลงมา แล้วก็พี่ก็ตัดช็อต มันดูได้อยู่
อันนี้
แล้วก็ถ่าย
แซ่บมืออันนั้น แซ่บมาก อันนั้นพี่ มะนาวพี่ทุกคน ไปคนก่อน รอมันไว้แป๊บนึง เคี่ยวกระซุกอันนี้ สุกไว
สวยครับ
อ่ะ ปาไว้จังหน่อยทุกคน เดี๋ยวมาเกียมตำกัน เอามามือก็ได้นะพี่อันนี้
เราไว้ได้ตอนเลิกโรงเรียน
โอเค
งานกลับเหนือวันนี้นะ
เกียมตำมาทุกคนเลย พากันหิ้วข้าวหมดแล้วเนาะ บ่ค่อยอันสินะอู้เย็นเลย
เดี๋ยวบอก ตายบอก
เย็นแห้งนะพุ่นเนาะ
เมื่อก็ไม่ให้เราคุณไปได้
อืม
แต่ตอนนี้ได้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
โอเค โดย
โอ้ยอ่อนกันเนาะพอเนาะวันนี้เนาะ น่าถูกเดือ
พอสดกระลงมาแล้วทุกคน
อ่อนแล้วก็ยุดก่อนพอ
อู้เขาไล่ได้นี่
มากินตำกันนี่มา กินมาไหม
ไฟได้นี่นะ ไม่ว่าบ่ไล่ได้นี่
ผักกันจอง
เฮ็ดหลายๆที่บลำกะ
พากันจองหน่อย
บ่แม่นเพิ่นบ่ซอยตอนน้อยๆเพิ่นใส่เป็นจานอือ
กันจองหันวะ น่าสิต้นมาเสียม โอ้ย
โอ้ เคี้ยวเคี้ยว
ละโอ้ย
อย่าเทื่อแม่อย่าเทื่อแม่
ว่ามันสิไปยักเทื่อค่ะบ่เทื่อมันสิอันนั้นได้
เอายับออกมายับออกมายับออกมา
แถมออกมาก็ลงที่ตัวอายมันบ่ได้น่ะอันผ้านี่มันอยู่นี่โอ้
อย่าได้ห้องอ้ายเลย
<laughs>
ห้องอ้ายละใกล้ละคันห้องอ้ายละ
ไปละไปละ โอ้ขอนมันลมตีไปทางนี้นะขอนแหงเมื่อนี้ไหมทุกคน กินได้ที่มันเดิมก็เสียอยู่บ่อันนี้นะ
มาเปิดไปแอบนอนหลับเฮ้ย
เดี๋ยว
ฮะ แอบนอนหลับไปที่นั่งอยู่คนเดียว
ต้องตำเลยก็ได้ทุกคนนี่นะ กินเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวได้ที่ป่าด้วยความพยายามเด้
มักที่สุดเลยนะ เต็มแก้ว
คิดว่าเปิดไปไหนวะ
อืม สูที่กระจงเนาะ
ยัง
นี่หว่าทายทายทางทางมา ทายแหง เอาใส่ก่อน ชิมมันด้วย ไม่ได้ชิม เป็นไอซิมบอก
อืมชิมไหม
ใช่ครับ โอ้ยซิมเร็ว
แม่ซี ได้รสชาติบ่
กินอันนั้นเข้าไปก่อนแล้วมันบอก
จับกล้องให้เน่ เบื้องหลัง นอนอึ้งลึงอยู่ขนาดกล้อง พาเจ็ดไหม
บอกว่าแม่น
อ๋อเจ้าเป็นผู้ใดอะ มีนาสามสี่เอี่ยว
ก็เป็นมีนาทราบโรงพยาบาล
อ๋อเรียกว่ามีนาสามสี่เอี่ยว ผู้นี้มักต่ำผู้นั้นมักสูง
แม่นบอก
แม่น โอ้ย ว่าแล้วนะไม่ยอมมาหาลุงเลย
เนี่ย
โอ้ยขอยัดเบิ่งหน่อยเด้อ นี่ทุกคนดู
เลย
ตำอีหยังตำหลวงพระบางบอ
ตำมั่วเลย
ตำมั่วนะเออมีนาเป็นคนมั่วซั่วอย่างนี้นี่เอง
แต่สิเอาลง
<laughs> บอแม่นบอแม่นหมายถึงทำอาหาร เอาเดี๋ยวขออนุญาตกินกับพี่น้องคนที่บ้านผลม่วงเด้อ
ตำคำว่าตำมัวเลยมันบ่ฮู้ชื่อเลยว่ามัวเลยบ่
แม่มั่วเลย
มั่วเลยนะเออ
ใส่ทุกอย่างที่มีเลย
เออเอา
อืม
แม่นบักฮุ้งก็แม่นแม่นตีนไก่ก็แม่นอันใดก็บ่แม่นน่ะ
เพื่อภาพนะ เป็นที่ความ
อืม อันนี้กินทั้งหมู่บ้านครับ
<laughs>
แต่บ่เคยเลือดได้เนาะ
อืม
เอาว่ามื้อนี้จักกินเรือถึงว่า
มันจะได้เส้นอยู่อ่ะมีนะ
อะ
ได้เส้นอยู่อ่ะ
ไป
อืม
จะให้ตัวนั้น
เดี๋ยวจะสิแบ่งไว้อู้เด้
ความ
อืม เอามีนะก็แบ่งให้โอ
อ่าก็นึกว่าชอบเททั้งครกแล้วก็ใส่ในจานเลยเนี่ย
อู้บ่ขึ้นมาเด้
โอ้แต่มันหลายหลายหลายโพดเลย
ขึ้นเราก็แล้วตัว
อะ
ไอ้ไหลยังไม่พอต่อยกินอ่ะ ไม่ดู ถ้าเป็นค่อยเทนี่มันจะเหมาะมากนะถ้าเป็นต่อยเทนี่
วางนี่ไปซื้อนี่
<laughs> อาจจะมาเหมาะบานใดคนมีเมียแล้วเนาะ
เหมาะอยู่
คนมีเมียเนาะ
เออเอาให้คนใกล้สิมีเมียมาเหมาะเพศนะ
ให้คนใกล้จะมีผัวดีกว่า
เนี่ย
เอาเดี๋ยวยากินกันเด้อ
ความรักถูกเปิดเผย
เออ ซินหมูหรือซิน
โอตัวนันตี้
อ๋อโอเค
เนาะ
ตัวแบ้ตัวแบ้
แม่นอ่ะ
เอาแบ้เปล่าเอาตัว
โอตัวเบ้
อะไร แค่พอดีอะลองชิม
เอาเข้ามาไข่ให้แน่ไหม
เพี้ยนแนวเขาบอก
ได้ครับเมื่อเช้าก็ไม่ได้กินนะลดความอ้วนไม่รู้จะอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ขอย่อยเอาเบียร์ให้คำครับน้องมีนา
เดี๋ยวตัวกำลังมา
อืม อร่อยไม่ได้กินนานแล้วชิ้น
ฟัง
คิดเท่าไหร่เด้ออซิน
เนี่ยไปได้
เป็นตัวเนื้อ ใช่ป่ะ
เนื้อป่ะ
จะได้ยับได้หนึ่งไหม
อ๋อ
แม่นเนื้อแห้งบ่
เนื้อแห้ง
อ๋อสิ้นแห้งอ๋อสิ้นงัว
เอาชิ้นแห้ง
อืม
ไอตัว
เห็นไหมผักบงผลปลูกสำหรับเตาไอ้นี่
เห็นมุนอยู่มันอยู่
อืม
แล้วอูกับแม่จันกินทางลุมทุกคนแบกไปให้ละ
แต่เราตัวอ่อน
ปลาที่ไปหาเมื่อวานนะ
ค่ะอยู่เที่ยแม่บัง
อ่า
อ้าว
กินแม่ไปเนี่ยฮะแซ่บอยู่อ่ะ
ผีหลอก
แซ่บไม่แซ่บก็ไม่รู้อะแต่ว่ามีคนไปแอบนอนตอนที่เขาหาปลากันอะ
ไม่ให้นอนไปบ้าน
อืม
สุดยอดที่เหลือว่าสิ
อืม
เหนื่อย
ไม่ไปกึดว่าข้าวใส่บัง
อืม เบียร์กับไอ้เนี่ยเก้าป่องอยากรับ
ปลา ปลา
ไม่เดียวนึงมันบ่
ปลาบอหลายไงขนาดนี้ไปมืออาชีพไปหาเนาะ แต่วันนี้คนไปหาเยอะนะต้อย
ให้ทางได้ดี
น้ำลึก
บอกไปคุณบอก
มื้อนี้คนไปปะ
หน่อย ส่วนทางเนาะเป็นแถวเลยแสดงว่าน้ำมันลดแสดงว่าเขารู้ว่าปลาขึ้นแน่เลยวันเนี้ย เสียดายปลาหลุดเหมือนกันได้ตั้งใจตัว
แข่งเบ็ดก็นอกอยู่ล้มกับบังแหง ไอ้นี่ก็ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่โอ้ไปรับดีกว่าวะ
นี่ก็นั่งหลับอยู่
ไปจากตัวมันตะเวทบ่
ไม่กินเลยเพราะมันไม่มีปลามันเหมือนว่าอากาศมันเปลี่ยนอ่ะ
มันบ่ขึ้นนะ
มันไม่ขึ้นไม่อะไรเลยขนาด
ว่ามันช่วงมันบ่กินเบ็ดดี
ไม่ตี
น่าจะเป็นช่วงมันเลย
อืม
กับบุญเพื่อไปก็จะเป็น
ก็มันบ่กินเบ็ดยามเนี่ย มันบ่ได้ไปอยู่
ไม่ขึ้นเลยเพราะน่าจะนิ่งอ่ะ
หลักๆซัวๆเนี่ยก็ว่าประมาณเดือนห้า น้ำมันแห้งน้ำมันแห้งนะเป็นแบบปลาขอนนะ
แต่วันนี้น้ำลดนะลงไปเยอะนะ มันจะปล่อยน้ำไปเยอะอยู่ มันจะไปหาปลา ไม่แกะหมกนะหมกอะไรต่อย หมกแบ้อะอืม
หมกแบ กินไม่ตันได้ไหม
ตอนนี้ เอาเลย
แม่นมุกกันเลย
นั่นแหละ หมกซิ้นนั่นแหละ
อืม
ไม่เมื่อยกินละ
ตู้เฮ็ดว่ะ
อืม
บายบ่ตัน หืม
เดือนห้าน้ำแห้งปลาไหลได้ก็ขอสูตรไปยัง
เดือนห้าเดือนหก เดือนเจ็ดละพัก เดือนแปดเราไปท่าเรือ
คนกำลังมา
ไปยังทางนี้ล่ะ
เลยไปทางกลางเลย
ตัวนี้ดิข้าประจำนะ
เดือนเก้ากับท่าเรือ เดือน10นี่เริ่มจาง
แต่ว่าคนไปไล่ไล่แห่งเราตะเหือเนาะ
อืม
คนเต็มแล้วนะพี่แน่ คนไปนอนตกเมื่อคืนก็มี
มวนกับปานกินแบบนี้
อืม อืมมันไม่อยู่ได้แหละ ปลาไม่กินไปอยู่ไหมอ่ะ
หืม
ก็ปลากินก็อยู่ได้ปลาไม่กินก็ไปอยู่ทำไมอ่ะกลับดีกว่า
แม่น สำคัญเห็นนอนกลางคืนนี่ห้องน้ำ
ผู้ชายไม่เท่าไรแต่ผู้หญิงไปมันลำบาก แล้วก็อย่าบอกกินเบียร์ได้ดิ
ห้ามได้บ่ล่ะ
มันจะห้ามได้ <laughs> ถ้าไม่มี จะไปตกบอลไหนนะท่าเรือ
บนไหนแน่ไปเลยขึ้นมาจากคู่ตอนนั้นเหรอ บ่นั่นเลย
อยู่ริมตลิ่งนั่นเลยเหรอ
นั่น
จริง
เย็นขนาด
สายเดียวตลอดตอนนั้น ไม่ในตาลหมก
ยัง
อ้อใครทำอ้ออูทำหรือแม่ทำ
อันนี้
อ๋อ
อูเฮ้ยมันคือ
อร่อย
ไม่หรอ
อร่อยครับ
ว่ามันซีนแห้งแต่ตอนเอา มาบุญมันมา
อืม
คือมันกับเลือดแล้ววะ
ไม่ได้กินอ้อนานแล้ว เมื่อก่อนกินบ่อย อันนี้เขา มันมีครึ่งตัวหรือว่าไงนะต่อย มันหั่นเป็นครึ่งตัวนะ
จะไปไหน
อ๋อ มันยัง
แบบนี้เลยปลามัน นี่ก็
อืม